สวัสดีครับเซลล์เซมอีกแล้วครับที่อีซูซุอึ้งวันไต่นครปฐมนะครับ งั้นก็ ไปดู 4 ประตูเตี้ย ราคาถูกสุดเกรด
เกรด S
S นะฮะ738,000 บาทครับ 2024
ใช่ค่ะ สีบอลเงินนะ
ครับผม รถ FC ที่นครปฐมครับ คันนี้ ลูกค้าห่างจากโชว์รูมเราประมาณ 3 กิโล นะ ไม่ไกล นะฮะ ก็ลูกค้าเน้นคลีนๆนะฮะ แล้วก็เน้นทรงครับคันนี้ แล้วก็ต้องการขับนิ่มๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หน้าเดิมๆเลยนะฮะ หน้าเดิมไฟเดิมของตัว S ก็แบบนี้เลย นะครับ มีเพิ่มเติมก็เนี่ยครับ ฟิล์ม ไฮคูล เซรามิกดำนะฮะ รอบคัน 60% แล้วก็บานหน้า 40% นะฮะ มีล้อแม็กนะครับ ขนาด 18 นิ้วนะฮะ เป็น TE 37 ก้านยกนะครับ ล้อ SUV ขนาด 9 นิ้วทั้ง 4 ล้อนะครับผมนะฮะ ก็ตัวนี้เป็นงานของ MK ครับ หนุ่มเหม็งการยางนะครับ เป็นสีดำ เลเซอร์แดง แบบนี้นะฮะ เป็นดำเงานะ ยางก็เป็นไซส์2 55 50 18 ครับ
55
เป็นซูแม็กนะครับ ทั้ง 4 เส้น นะครับ ยางไซส์นี้ ลูกค้าเลือกทรงนี้สวยมากครับผม นะฮะไม่ได้เน้นบรรทุกนะครับ ไม่ได้เน้นบรรทุก เน้นสวย นะเน้นขับใช้งานทั่วไปนะครับ ข้างหน้ากดมา 4 นิ้วครับ 4 นิ้วสอดนะ ไม่ใช่โหลดมา 4 นิ้วนะ ข้างหน้าโหลดลงมา 2 นิ้วครับ ถ้านิ้วสอดก็อยู่ประมาณ 4 นิ้วสอดนะ นิ้วผมนะ นิ้วไม่ใหญ่นะ นะฮะ4 นิ้วนะ ข้างหลังก็ 4 นิ้วสอดครับ หน้าหลังเท่ากัน นะ หน้า 2 นิ้วหลัง 4 นิ้วนะครับ ทรงของคันนี้ ล้อก็จะมีออกมานิดหนึ่งนะฮะ ล้อตัวนี้ล้อ 9 นิ้ว SUV นะ ถ้าสมมุติใส่ในตัวสูงเนี่ยมันจะโผล่เฉพาะแก้ม พอใส่ในตัวเตี้ยเนี่ย เขาโป่งล้อเขาเล็กกว่า
ก็จะลดนิดๆ
ใช่ก็เลยจะออกมานิดๆนะฮะ แต่ไม่ถึงกับน่าเกลียดนะ นะฮะ เผื่อใส่ของข้างหลังนะครับ ลูกค้าขอเป็นกระบะ liner แบบตัดขอบแบบนี้นะ นะฮะ แล้วก็ข้างหลังเห็นไหมครับ ปกติมือเปิดของตัวนี้นะฮะจะเป็นสีดำทั้งคันเลยนะฮะลูกค้าขอเป็นแบบโครเมียมแบบในตัวยกสูงนะฮะเพราะในตัวเตี้ยเนี่ยก็จะเป็นถ้าเป็นอีกเกรดหนึ่งก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่ถ้าในตัวยกสูงเนี่ยจะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยฮะตัวนี้เป็นแท้เบิกศูนย์นะฮะตัวมือเปิดนะ นะฮะ ก็กันชนท้ายไม่มีอยู่แล้วสำหรับคันนี้นะครับ เน้นทรงอย่างเดียว หน้า24ข้างในไม่มีอะไรเลยฮะท่อก็ไม่มีนะ
สายคลีนอีกหนึ่งคัน
ใช่ครับ ลืมไปครับลูกค้าให้ ติดตั้งกุญแจรีโมทเพิ่มเติมด้วยนะฮะก็ได้มา2ดอกแบบนี้นะพร้อมกันขโมยนะครับผม รถเดิมของตัว S นะฮะก็เป็นพวงมาลัยแบบนี้ยูนิเทนแล้วก็มีควบคุมวิทยุที่พวงมาลัย แต่ว่าได้จอ8นิ้วแล้วนะ สำหรับปี 2024 นะครับแล้วก็ มีกล้องหลังให้ด้วยนะฮะเบาะเป็นเบาะผ้านะครับการตกแต่งภายในก็จะเป็นสีดำ นะฮะแต่ข้างประตูก็เป็นผ้าแบบนี้ นะฮะ แต่ว่ากุญแจกระจกเนี่ยขึ้นลงเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะฮะแล้วก็กระจกข้างปรับไฟฟ้าหมดแล้ว นะครับ สำหรับใครที่สนใจตัวนี้นะฮะก็จะเป็นตัวที่ถูกที่สุดของตัว4ประตูนะฮะในตัวเตี้ยนะ งบน้อยๆถ้าสมมติลูกค้างบน้อยสุดๆเนี่ยผมว่า 39,000 ตัวนี้ผมทำให้ออกได้ครับผม นะแล้วก็มีงบขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น 59,000 ครับก็จะ ค่างวดก็จะถูกลง นะครับ ก็มีงบเท่าไหร่เนี่ยมาคุยกับเซลล์เสมดีกว่าครับผมนะฮะ ดูคลิปจบเนี่ยก็ ดูใต้คลิปนะฮะก็จะมีช่องทางการติดต่อของเซลล์เสมอยู่นะฮะก็จะมีเพจ เป็นลิงก์นะฮะแล้วก็มีลิงก์ LINE แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะฮะ ติดต่อสอบถามโปรโมชั่นกันเข้ามาได้นะฮะ สวยๆทุกคันครับสำหรับช่องเสมอีซูซุนะครับใครอยากได้แบบไหนก็ติดต่อเข้ามาครับรอติดตามชมนะฮะมีรถสวยๆให้ชมตลอดครับไปก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ